นับ1 ถึง 3นะ เฮ้ยโอ้ตั้งแต่ต้นเลยเหรอ <laughs> ตั้งแต่ต้นเลยเหรอวะ แหมถ้าจอดออกอ่ะ XMAX น่าจะได้กินอ่ะแต่ถ้าแบบเนี้ย ไม่ไหวว่ะ <laughs> ไม่ไหวใช่ไหม งั้นกูไปก่อนแล้วหมด top speed เลยแล้วกัน สู้ไม่ได้หรอกไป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  สู้กูไม่ได้หรอก กูหนีก็ตอนนี้แหละ เอาผมไม่ถึง160หรือไงเนี่ย ไอ้หนู ถ้ามีรถขวางอยู่ข้างหน้าเราก็จะยกเราจะไม่เอา มาเหรอเอา มาดิไปดิ เฮ้ย โอ้มันสู้ไม่ได้เลยว่ะ เออว่ะ แม่งเป็นรถสปอร์ตจริงๆว่ะ สู้ไม่ได้เลย เดิมๆนะอย่าไปดราม่านะ ถ้ารถทำก็น่าจะแรงกว่านี้แหละ อันนี้รถเดิม ไปต่อแล้วไปต่อแล้ว โอ้160แล้ว สวนเฉย โอ้ดูมันไปดิ มันวิ่งได้180มั้งประมาณนั้นน่ะ โอ้โห ขอบคุณเอ้ย ยอมแล้วจ้า ไม่จอดออกก็สู้ไม่ได้เลยจริงๆนี่ ไฟเขียวเปล่าวะเอ้ยไฟเขียวอยู่เย็ดเด้อ ว่าจะจอดออกไฟแดงซะหน่อยเถอะ เฮ้ยไม่จอดออกสู้ไม่ได้เลยว่ะ บิดเต็มที่แล้ว เน่ไฟเขียวนี่เลยมา ดู ฮะ ยาวไปนู่นแหละ เยอะก็ไม่เล่นไง เอานะ ไป <laughs> โอ้ยมันยังโดนอีกวะชิบหาย โอ้ โห หนึ่งรอบตัดเลย เดี๋ยวเองแม็ก <laughs> อย่าไปได้มากนะทุกคน คือลองเล่นขำๆไงอยากรู้ว่าตาเร่งด้วย โอ้โห ไปจริงว่ะ โอ้เสียงลั่นน่ะ โอเคครับผมก็ มาลอง feeling เจ้า 250R นี่ดูว่ามันจะเป็นยังไง ไป โอ้ย เสียว โอ้ อะไรนะสปอร์ตพัดแหมดูมันใช้เด็มันเอาเต็มที่เลยมันกลัวแพ้ โดดเจ๋งๆเลย โอ้โหถึงว่าเลย หูแรงจริงว่ะ ก็เอาเรื่องนะ ระวังแล้ว เรารู้แล้วว่าอัตราเร่งเจ้า XMAX 300ได้แค่นั้นเกียร์3ไปเลย โอ้ feeling ดีว่ะ เกียร์5 170 180อะลงเนินมันก็ยังได้180ทำไมวะ มันเหมือนกันนะเนี่ย เสียงมันเล้าดี ขอ X-Max หน่อย คลิปนี้ก็ทำเพื่อความบันเทิงนะครับทุกคน อย่าเอาไปดราม่ากันเนาะ แค่เอามาทดสอบอัตราเร่งดูเฉยๆว่า มันใกล้เคียงกันไหม มันสูสีกันหรือเปล่า ก็อย่างที่เห็นเลยลองให้ดูแล้ว X-Max เดิมๆเนาะจะเอาอะไรไปสู้เขา แต่ถ้า X-Max ทำอ่ะ ก็เห็น 200G เหมือนกันนะ แต่รถทำกับรถเดิมก็อย่าเอาไปเปรียบเทียบกันเลยไง ว่ามันก็ได้แค่นั้นแหละ สู้ไม่ได้หรอก เอาเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย มันว่ะ250 อ้าว เราทะลึ่งจอดเฉยๆนี่แหละเขาไม่จอดอะ เราอยากเล่นไฟแดงไง
ไปแล้ว106อ่ะ
ถ้าหมอบก็ได้106อยู่แหละ
ขึ้นไปแล้วหาย
เอามาออกตัวกี่เดียวพอแล้ว มันว่ะ รถเล็กอะมันขับมันสามารถบิดได้หมดปอกไงถ้าเป็นรถใหญ่อะโอ้โหน่ากลัว ทำไม250มันแรงจัง
ไม่แรงหรอก
สู้ไม่ได้เลยว่ะ X-Max ว่าแหละรถออโต้เนาะกับรถเกียร์
รถเกียร์ มันเดิมไป
<laughs> มันก็เดิมๆแหละใช่คันนี้มันก็ มีท่อมาใบหนึ่งมันก็เลยอัตราเร่งมันอาจจะดูฉีกขาดกันไปหน่อย